อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน สวัสดียามเช้านะคะ ไม่ได้ทักทายพูดคุยกันนานแล้วเนาะ วันนี้พอดีได้รับไลน์ที่เป็นเรื่องเล่าอะค่ะ ของอาจารย์ท่านหนึ่งที่ท่านเคยเป็น Blogger นะคะ จนกระทั่งตอนนี้ท่านมาเขียนหนังสือแล้วนะคะ ที่ชื่อว่าอาจารย์ Anontawong มฤคพิทักษ์นะคะ หรือหลายๆคนจะรู้จักท่านว่า Anontawong Musing นะคะ ในในชื่อของคนที่เป็นหนึ่งใน Blogger ชื่อดังที่เขียน Blogger จนกระทั่งได้ได้มาเป็นผู้เขียนหนังสือนะคะ อ่า ท่านเนี้ยนะคะ ท่านก็ได้เขียน Blogger อยู่บล็อกหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะคะ เป็นเรื่องที่ใช้หัวข้อว่ามองอะไรให้นานขึ้นนะคะ ในเรื่องเนี่ยท่านก็กล่าวถึงว่ามีอาจารย์ภาควิชาหนึ่งของที่ฮาร์วาร์ดน่ะที่สอนวิชา American Art History นะคะ ชื่อว่าอาจารย์เจนนิเฟอร์โรเบิร์ต วิชาหนึ่งที่ที่เป็นการบ้านที่อาจารย์ท่านเนี้ยมักจะให้แก่นักศึกษาทำอยู่บ่อยๆ ก็คือให้ไปเยือนพิพิธภัณฑ์ แล้วก็เลือกรูปภาพหรือรูปปั้นอะไรก็ได้ที่ตัวเองนั้นสนใจนะคะ จากนั้นเนี่ยก็ให้นั่งดูภาพนั้นหรือรูปปั้นนั้นน่ะเพียงอย่างเดียวนะคะ ไม่ไม่ต้องทำอย่างอื่น ให้ดูหรือพิจารณารูปปั้นนั้นน่ะ เป็นเวลาสามชั่วโมง โอ้โห พอเราฟังมาถึงตรงนี้บอก มันคงเป็นการบ้านที่สร้างความหนักอกหนักใจให้กับวัยรุ่นวัยหัวร้อนหัวเร็วยุคนี้นะคะ เพราะการที่จะจับลิงมานั่งนิ่งๆให้ดูภาพภาพหนึ่งหรือว่ารูปปั้น ประติมากรรมหนึ่งเนี่ยให้ให้เราดูนานสักแบบชั่วโมงหนึ่งดูเต็มๆเป็นเรื่องเป็นราวแบบมันคงเป็นเรื่องที่น่าเบื่อแล้วก็แบบเสียเวลานะคะสำหรับความคิดของวัยรุ่นยุคนี้นะคะ แต่ว่าตรงเนี้ยเขาก็มี ท่านท่านหนึ่งนะคะที่เป็นผู้เขียนหนังสือนะคะเรื่องเอ่อ Four Thousand Weeks นะคะชื่อว่าคุณโอลิเวอร์นะคะเบรกแมนนะคะท่านก็ได้ทำการทดลองการบ้านเนี่ยคือท่านอยากจะรู้ว่าอาจารย์ให้ทำการบ้านเนี่ยไปทำไมท่านก็เลยเอาตัวเองไปเป็นหนูทดลองเนี่ยว่าลองลองทำดูแบบนี้เหมือนกันนะคะคือไปดูรูปปั้นหรือว่า ภาพวาดอะไรก็ได้ที่ตัวเองสนใจเนี่ยแล้วก็ใช้เวลากับสิ่งสิ่งนั้นเนี่ย สักสามชั่วโมงนะคะ แล้วเขาก็ได้พบว่าผลลัพธ์นั้นมันอะมันน่าสนใจมากๆเลยนะคะ เมื่อเขาเนี่ยได้เอาตัวเองเข้าไปพิสูจน์ไปเป็นหนูทดลองไปใช้เวลาอยู่กับภาพภาพหนึ่งเนี่ยได้นานพอ สิ่งที่เขาสัมผัสได้ก็คือเขาก็เริ่มสังเกตเห็นบางจุดบางแง่มุมที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนในภาพภาพนั้นนะคะ ยิ่งนั่งมองไปเรื่อยๆ เขาก็ยิ่งพบเจอรายละเอียดใหม่ๆที่เขาเองเนี่ย ไม่ไม่เคยเห็นหรือว่ามองข้ามมันมาก่อนแบบก่อนหน้านี้ที่ที่เขาจะมานั่งพิจารณาเนี่ยเขาไม่เคยเห็นมันเลย แม้ว่าตอนนี้จะเข้าสู่ชั่วโมงที่สามแล้วก็ตามเขาก็ยังเห็นอะไรเพิ่มขึ้นเห็นจุดสังเกตใหม่ๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ เขาก็จึงรู้สึกว่าการบ้านชิ้นนี้ให้บทเรียนที่น่าสนใจมากว่าในวันที่โลกหมุนไว เราอาจใช้เวลากับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยน้อยเกินไปหน่อย ในวันที่ทางเลือกอ่ะมีมากมายสำหรับพวกเรานะคะว่ามีอะไรให้ทำเยอะแยะเต็มไปหมดยิ่งในยุคที่โซเชียลเน็ตเวิร์กการสื่อสารมันรวดเร็วปูดปาดจนแบบ พูดง่ายว่าความเร็วเนี่ย เป็นอะไรที่คนให้ความสนใจมากกว่าความนิ่งสงบความช้าหรือความเนิบที่ที่คนเราชอบเรียกกันนะคะ คนเมืองไม่น้อยเนี่ยจะใช้ชีวิตแบบเขาเรียกว่าทัวร์ชะโงก ทัวร์ชะโงกเป็นยังไงรู้ไหมคะคือไปถึงเหมือนที่เขาบอกว่าไปถึงญี่ปุ่นแต่ก็เหมือนไม่ถึงญี่ปุ่นไปถึงนางาซากิแต่ก็ไม่เหมือนนางาซากิไปถึงก็ลงเอาเท้าแตะๆซื้อซื้อของกินอะไรนิดหน่อยมองมองชะโงกชะโงก แล้วเดี๋ยวก็ได้เวลาที่ไกด์ก็จะต้องเรียกลูกทัวร์ไปรวมตัวกันแล้วนะคะ เขาก็เลยเรียกกันว่าทัวร์ชะโงก เขาบอกทัวร์ชะโงกการการใช้ชีวิตแบบเนี้ยการใช้ชีวิตแบบทัวร์ชะโงกเนี่ยที่เก็บสถานที่ท่องเที่ยวได้มากมายแต่ไม่ได้ดื่มด่ำกับสิ่งใดเลยนะคะ พอพูดถึงคำเนี้ย ทำให้ เรารู้สึกเลยว่าทุกวันเนี้ย ชีวิตของคนทุกคนใน เมืองส่วนใหญ่อะนะคะหรือแม้กระทั่งตัวของเราเองเนี่ย เราก็รู้สึกเราใช้ชีวิตแบบทัวร์ชะโงกจริงๆค่ะ คือมัน เป็นอะไรที่รวดเร็วปรูดปราด เหมือนได้แต่ไม่ได้อะค่ะเข้าใจคำนี้ไหมคะ เขาบอกว่าเมื่อเรามีความมุ่งมั่นที่จะทำอะไรให้มันได้เยอะๆเราก็เลยพลาดโอกาสที่จะได้เรียนรู้หรือสัมผัสกับสิ่งนั้นแบบลึกๆแบบลึกซึ้งอะค่ะ เหมือนกับที่เวลาเรากินข้าวเรากินของอร่อยใช่ไหมคะแต่แทนที่เราจะได้สัมผัสเอ่อได้ลิ้มลองลิ้มรสค่อยๆละเลียดไปกับความอร่อยของอาหารนั้นไม่ค่ะเรามีอะไรต้องไปทำต่อเราก็จะยัดทนานหรือว่าปั๊บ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  จ้วงเข้าปากจ้วงเข้าปาก แล้วอาหารจานนั้นต่อให้มันเป็นร้อยเป็นพันเป็นแบบอาหารที่มีชื่อเป็นอาหารที่แบบโอ้โหคนชื่นชอบมากแค่ไหนว่าโอ้มันดังมากเลยนะใน TikTok ในใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยดังมากในโซเชียลแต่ เราไม่ทันได้สัมผัสลิ้มรสรสชาติที่แท้จริงของมันเลยอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มเป็นอาหารอะไรก็แล้วแต่ เราไม่ได้ดื่มด่ำไปกับมันเลย เราหมดเวลาไปกับ การกลัวว่าเดี๋ยวจะกินไม่ทัน เดี๋ยวจะกินไม่ได้เยอะ เราก็เลย ไม่ได้รสสัมผัสที่ลึกซึ้งหรือเขาเรียกว่า อยากได้เยอะก็เลยไม่ได้ลึกประมาณนี้นะคะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ย ท่าน ท่านที่เขียน Blogger ท่านเนี้ยท่านเนี้ยนะคะ ท่านก็บอกว่าเมื่อเรามุ่งมั่นที่จะทำอะไรให้ได้เยอะๆเนี่ยเราก็เลยพลาดโอกาสที่จะทำได้ลึกๆ เมื่อสายตาจับจ้องที่ยอดยอดเขาย่อมมองไม่เห็นดอกไม้ที่โตอยู่ข้างทาง ผมเองไม่เคยนั่งดูภาพนานสามชั่วโมงและผมคิดว่าการมองอะไรให้นานขึ้นนั้นเป็นสิ่งที่ควรทำเอาจริงๆแล้วเหตุผลที่ผมเลือกเขียนหัวข้อนี้ในวันนี้เพราะเมื่อคืนผมมีจังหวะได้มองหน้าใกล้ลุงลูกชายวัยหกขวบนานกว่าปกติ ซึ่งคำว่านานปกติที่ว่านั้นกินเวลาเพียงแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ ชั่วโมง เอ่อ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเท่านั้นขอโทษนะคะ แต่มันก็มากพอที่จะสร้างความรู้สึกขอบคุณที่มีเขาอยู่บนโลกใบนี้ ผมมีทฤษฎีว่าเมื่อเรามองสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้นานพอเราจะเห็นคุณค่าของสิ่งนั้นมากขึ้น มองหน้ามองหน้าลูกให้นานขึ้น มองหน้าคุณพ่อคุณแม่ให้นานขึ้น มองตัวเองในกระจกให้นานขึ้น มองสิ่งรอบตัว มองสิ่งรอบตัวต่างๆให้นานขึ้น อาจมีแรงต้านหรือความกระสับกระส่ายมาก เอ่อ เกิดขึ้นกับเราบ้างในช่วงแรกๆ เพราะเรายังไม่คุ้นชิน แต่หากเราผ่านช่วงเวลาตรงนั้นมาได้แล้ว เราจะเห็นได้ว่าอะไรที่เรามองไม่เคยเห็น อะไรที่เราอาจจะเคยเห็นแล้วมองข้าม หรืออะไรที่เคยรู้สึก แต่ไม่เคยรู้สึก วันนี้เป็นวันแรกของวันหยุดยาว ขอให้เราได้ใช้ชีวิตให้ช้าลงและมองอะไรให้นานขึ้นนะครับ นี่เป็นข้อความจาก Blogger ของคุณ เอ่อ ของคุณอานนท์นะคะ เรียกว่า Anontawong นะคะ แต่ว่าเราจะขอเรียกสั้นๆว่าคุณอานนท์เฉยๆนะคะ เอ่อ ที่ท่านเขียนเอาไว้ได้ดีมากๆนะคะ ชื่อชื่อบล็อกของท่านเนี่ยก็จะคือ ถ้าเราไปหา search ใน Google เนี่ยก็หาได้เลยนะคะ Anontawong Musing นะคะ คนจะชอบกันนะคะ ที่หรือว่าชื่อเต็มๆของท่านนี่ก็คือคุณ Anontawong มฤคพิทักษ์นั่นเองนะคะ เป็น Blogger ชื่อดัง แล้วก็ตอนนี้เป็นนักเขียนไปแล้วนะคะ ผลงานท่านก็มีหนังสือน่าสนใจหลายเล่มเลยนะคะ ลองไปหา ตามร้านหนังสือชื่อดังนะคะ มาหาดูได้นะคะ แล้วก็ข้อคิดในวันนี้ก็คือ ที่นำมาฝากทุกคนนะคะ คือเรา แม้กระทั่งตัวเราเองเนี่ย เราก็ยังต้องเอาตัวนี้มาปรับใช้ด้วยนะคะ ขอบคุณน้องสาวของเรานะ น้องสาวใจดีที่มักจะส่งข้อความบทความข้อเขียนอะไรที่แบบดีๆ น่ารักน่ารักเนี่ย มาให้เราข้อข้อเขียนข้อคิดต่างๆนะคะ มีทั้งที่ให้ข้อคิด มีทั้งที่สะกิดกระตุ้นเตือนนะคะ กระตุ้นเตือนทำให้เราเนี่ยได้กลับมามองการใช้ชีวิตเนี่ยให้มันช้าลง เพราะว่าคนเราส่วนใหญ่ เน้นจะเอาเยอะ เน้นจะเอาเร็วนะคะ เราก็เลยพลาดความลึก หรือว่าความสัมผัสลึกซึ้งที่เนิบช้า รู้ไหมคะว่าพลังของความช้าเนี่ยมันมันมีพลังอยู่นะคะ พูดมาถึงตรงนี้แล้ว เมื่อก่อนเนี่ย เวลาเราไปสวนลุมกับแม่นะคะ เราก็มักจะมองว่า เออ พวกอาซิมอามาอาอาอาแปะอากงอาม่าเนี่ยเขามาออกกำลังกายแบบชีฮูอะไรเงี้ยเคยเห็นไหมคะ ที่เราเรียกกันว่าลำไทเก๊กนั่นแหละค่ะ เขามาออกช้าๆอย่างเงี้ย แล้วเขาจะได้เหงื่อเหรอ เขาจะได้เบิร์นเผาผลาญร่างกายเหรอ แล้วเขาจะได้ประโยชน์อะไรจากการมาทำแบบนี้เนี่ย นอกจากเหมือนท่าไร่ไล่ลำสวยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้ว คุณพ่อแม่ของเราเนี่ย ท่านก็ได้บอกเราว่า โดยเฉพาะคุณพ่อเนี่ยก็ได้บอกเราว่ารู้ไหมว่า ความเร็วก็มี พลังของความเร็ว ความช้าก็มีพลังของความช้า ความเนิบช้าหรือความนิ่งเนี่ย มันเป็นพลังค่ะ ถ้าเอามาวัดกับร่างกายเรานะคะ เวลาที่เราหยุดนิ่ง หรือถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือการทำสมาธินั่นเองนะคะ มันจะทำให้เราเกิดการกลั่นกรองนะคะ จนตกตะกอนนะคะ เกิดความคิด ที่ในจุดที่เราเหมือนเหมือนกับที่ที่ดูภาพเนี่ยค่ะ การการที่อาจารย์ให้มองภาพสามชั่วโมงนั้นก็เหมือนกับการทำสมาธิเหมือนกันนะคะ เพราะการที่เราโฟกัสหรือการที่เราจดจ่ออะไรบางอย่างเนี่ย ไปที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ย นานพอมากพอนะคะ มันจะก่อให้เราเนี่ยเห็นสิ่งที่เราไม่เคยเห็นไม่เคยพิจารณาหรือมองข้ามมันมาตลอดนะคะ นั่นแหละค่ะ การ ที่เราลำไทเก๊กหรือฝึกสมาธินะคะ meditation โยคะอะไรก็แล้วแต่ มันคือการทำสมาธิอย่างหนึ่ง คือ meditation อย่างหนึ่ง คือพลังของความเนิบช้านะคะ ซึ่ง ถ้าเราอยู่กับมันได้นานพอเนี่ย โอ้โห พลังตรงนี้ไม่แพ้พลังของการที่เวลาเราไปวิ่งแข่งเร็วๆ แล้วให้เหงื่อมันออกหรือไปออกกำลังกายที่มันต้องใช้แรงเยอะๆ เป็นพวกคาร์ดิโออะไรพวกนี้เลยนะคะ ไม่ต่างกันเลยค่ะ เพราะเราจะได้พลังนะคะ แต่ว่าเป็นพลังอีกรูปแบบหนึ่ง เป็นพลังชีวิตค่ะ เป็นพลังของความนิ่งสงบ เป็นพลังที่ เราจะพบไม่ได้เลยจากการใช้ชีวิตที่ อยากทำอะไรให้ได้เยอะๆหรือว่ารวดเร็วนะคะ โดยเฉพาะการที่ใช้ชีวิตเร็วๆเนี่ย แบบปรุดปราดปรุดปราดเนี่ยนะคะ เราจะสัมผัสสภาวะเช่นนี้นะคะ หรือเขาเรียกว่าจะบังเกิด peaceful นะคะ peaceful ภายในเนี่ย ความสงบสุขสงบจากภายในเนี่ย แบบเนี้ย เราจะสัมผัสสภาวะแบบเนี้ยไม่ได้เลย จากการที่ทำอะไรแบบรวดเร็วแบบปรูดปราด ก็ขอฝากเอาไว้นะคะ ให้เราหยุดให้ใช้ชีวิตช้าลงสักนิดนึง กลับมาใช้ชีวิตให้มีพลังนะคะ ถ้าในทางจีนเขาเรียกพลังชี่ พลังชี่ที่มันจะหมุนเวียนจากการที่เรากลับมานิ่งสงบ ร่างกายเราอะค่ะ ยิ่งเคลื่อนไหวจะยิ่งแข็งแรงใช่ไหมคะ แต่สมองกับจิตใจเรานะคะ ถ้าเรายิ่งหยุดยิ่งนิ่งนะคะ ยิ่งให้มันช้าลงนะคะ โดยการไปโฟกัสกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่ใช่หมายถึงการไม่ทำอะไรเลยนะคะ แต่เป็นการค่อยๆทำอย่างเนิบช้า แล้วมันจะทำให้เราค้นพบว่า ความลึกให้อะไรเราเยอะ นะคะ มากกว่าความเยอะที่เรามักจะคิดว่า เราจะต้องแบบโกยเข้ามาหรือว่าจะต้องทำอะไรให้มันเร็วๆนะคะ คุณประโยชน์ตรงนี้ไม่แพ้กันเลยทีเดียวค่ะ ก็ฝากเอาไว้ให้คิดนะคะสำหรับข้อคิดข้อเช้านะคะ สำหรับข้อคิด ยามเช้า <laughs> ไม่ใช่ขอโทษค่ะ ข้อคิดยามเช้าในวันนี้นะคะ กับ เรื่องราวดีๆนะคะ จากบล็อก เขียนดีๆนะคะ ที่ได้นำมาฝากกันนะคะ แล้วขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สงบและพบความใช้ชีวิตที่เนิบช้า ได้พบกับสภาวะความลึก ที่ความเร็วให้เราไม่ได้นะคะ ลองไปสัมผัสกันดูนะคะ เราเชื่อว่าทุกๆคนทำได้ แล้วเราก็จะได้รับสิ่งดีๆนะคะ ที่นำมาสร้างสรรค์ต่อยอดชีวิต ต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ